คืออะไรมิติใหม่วงการเงินกู้ อันนี้เกิดขึ้นที่นนทบุรีค่ะนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าอย่างนี้เมื่อวานนี้ประมาณสัก 6 โมงเย็น
อืมอืมครับครับ
นะนางสาวนกนามสมมุตินะคะอายุ
อะฮะ
33 ปี ซึ่งเขาก็เป็นครอบครัวเนี่ยทำเรื่องของ
ครับ
กิจการเกี่ยวกับหมูกระทะ
อาใช่
นะมีชื่อด้วยนะของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยแหละนะคะ
เห็นบอกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะในพื้นที่จังห่วัดนนทบุรีอะนะครับ
ใช ใช่ใช่ก็บอกว่าหลังผ่านพ้นสถานการณ์โควิดมาไปกู้เงินนอกระบบมา
ครับ อืม ครับ
เงินเนี่ย 80,000ที่ไปกู้มานะคะ
อะฮะ
คิดดอกเบี้ยลอยตกเป็นเงินวันละ 1,600 บาท
ครับ
อันนี้เฉพาะดอกเบี้ยนะ ต้องจ่ายเขา 1,600 1,600 1,600 1,600 คือโอ้โหนะซึ่งตัวเองเนี่ยส่งดอกมานานครึ่งปีกว่าแล้ว
ใช่ อืม
รวมเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยจ่ายไปแล้ว 150,000นะ เงินต้นเนี่ย 80,000แต่จ่ายดอกเบี้ยไปแล้ว 150,000
มันเกินต้นไปแล้วอะ
บอกตอนนี้ส่งไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีและที่สำคัญนะ
เออ
คือคู่แข่งมันก็เยอะ
ใช่ครับ
คนสั่งหมูกระทะก็น้อยเขาก็หันไปกินร้านที่แบบ
อืม
เดี๋ยวนี้มันจะมีร้านที่เป็นพวกชาบูอะไรหลาย
สุกี้เอาไว้ง่ายๆคือมันเยอะขึ้น่
ๆ อย่างแบบเนี้ย ซึ งราคาต่อหัวเนี่ย
เออ
มันก็ถูกอะ
อืม
แต่ก่อนเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้มันแพงแต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนการแข่งขันมันสูงมาก กินได้ไม่อั้น
ใช่ครับ
กินบางร้านก็กินแบบไม่จำกัดเวลา
เออ
219 บ้าง 300 นี่กินได้เยอะเลย
ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคนก็อาจจะแบบคือมันอย่างว่าแหละการแข่งขันทางธุรกิจมันสูง
<chuckles> เออ ใช่ ครับ
บอกตอนนี้สั่งส่งดอกเบี้ยรายวันไม่ไหวและเศรษฐกิจไม่ดีคนสั่งน้อยคนหันไปกินแฟรนไชส์ที่มันผุดขึ้น
ๆอืม ครับ อืม
ก็เลยทำให้ธุรกิจหมูกระทะขายไม่ดี ก็เลยต้องไปกู้ยืมเงินนอกระบบมาเพื่อ พยุงธุรกิจและค่าใช้ค่ากิน
ถูก
ในครอบครัวเนี่ยแหละ
ก็ทีเนี้ยทางคุณนกเองเนี่ยเขาบอกว่าหลังธุรกิจมันไม่ดีใช่ไหมครับ ก็ต้องพยายามไปติดต่อกับทางเจ้าหนี้อะ เดี๋ยวเพื่อขอหยุดส่งดอกเบี้ยรายวันแต่มันปัญหาตรงที่ว่าเจ้าหนี้ไม่ยินยอมครับ
ค่ะ
บอกว่าจะยอมลดดอกเบี้ยลดนะฮะลดดอกเบี้ยรายวันที่ต้องเก็บวันละ 1,600 บาทเหลือวันละ 1,000 บาท
ค่ะ
ดูฟังตอนแรกน่าจะโอเคใช่ไหม
เออเออ
เออดูน่าจะใจชื้นขึ้นมาเหมือนว่าเออก็อย่างน้อยก็ยังลดไปประมาณสัก600บาทแต่ทีนี้เจ้าหนี้เขาบอกว่า ตนเนี่ยหมายถึงตัวคุณนกเนี่ยจะต้องส่งชุดหมูกระทะ1ชุดใหญ่ทดแทนเงินในส่วนที่ขาดไปซึ่งราคาชุดหมูกระทะชุดใหญ่ของตนเนี่ยคือราคาก็อยู่ที่520บาท คือมันลดไปแค่80บาทเท่านั้นซึ่ง
อืม
เมื่อวันก่อนเนี่ยลูกน้องของเจ้าหนี้ก็ขี่จักรยานยนต์เนี่ยมารับชุดหมูกระทะที่หน้าบ้านตนเองตามที่เขาบอกไว้จริงๆตนก็อยากจะขอความวิงวอนให้หน่วยงานรัฐเนี่ยช่วยมาเป็นตัวกลางช่วยไกล่เกลี่ยหนี้ให้กับตนทีนะครับเพราะว่าตนเองเนี่ยคือจนปัญญาที่จะหาทางออกแล้วอยากให้ทางเจ้าหนี้ลดเงินต้นให้กับตนบ้างหลังจากส่งแต่ดอกเบี้ยไปเนี่ยก็
อืม
150,000 บาทแล้วก็อย่างที่บอกไปคือเหมือนตอนแรกอ่ะ มันเหมือนจะดีนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณวนาแต่ทีเนี้ยสุดท้ายมันไปตกที่ว่าคุณจะเอาหมูกระทะชุดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วชุดตั้ง560 บาทก็แทบจะไม่ได้ลดอะไรเลยเหมือนไปซ้ำเขาเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ ใช่
ทีเนี้ยทาง คุณนกเองเขาก็ได้เปิดเผยที่มาที่ไปว่าไอ้หนี้ก้อนนี้เนี่ยคือมันเริ่มได้อย่างไรนะฮะก็เริ่มต้นกู้มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วก็เริ่มจากกู้ทีละ 10,000 บาทก็ปิดยอดไปพร้อมดอกเบี้ย
อืม
แล้วก็กู้มาใหม่จนถึงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ย กู้มา 62,000 บาท โดยทำสัญญาเป็นการซื้อทองคำแทนพอขายของไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องกู้เพิ่มจนเป็นยอด 80,000 บาทคิดดอกร้อยละ2ต่อวัน
ใช่ ค่ะ
เท่ากับว่าร้อยละ60 บาทร้อยละ60ต่อเดือนทุกวันนี้ก็คือต้องส่งทั้งหมดเนี่ยคือ 1,600 บาทเฉพาะดอกเบี้ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้ากรณีตนไม่มีเงินส่งดอกทางเจ้าหนี้จะเข้ามายึดของในบ้านซึ่งเจ้าหนี้ได้หาทางออกให้ลดดอกเบี้ยให้เหลือวันละ 1,000 บาทพร้อมกับหมูกระทะ1ชุดซึ่งตนก็พยายามต่อรองแล้วเจ้าหนี้ก็ไม่ยอมให้หยุดส่ง3วันและให้เริ่มส่งใหม่เป็นวันละ 1,000 บาทกับชุดหมูกระทะจนกว่าจะมีเงินต้นไปปิดซึ่งเจ้าหนี้ได้ให้คนวิ่งมาเอาหมูกระทะชุดใหญ่นะฮะ520 บาทเนี่ยกรณีที่ตนไม่จ่ายดอกเบี้ยก็ไม่ได้ข่มขู่เพียงแต่พูดว่าจะได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งของเขาเท่านั้นให้ไปแจ้งความก็ได้ตัวเจ้าหนี้บอกเขาก็ไม่กลัว
อืม บอกไปแจ้งความก็ได้เออไปแจ้งความอยากไปแจ้งความก็ไปแจ้งเลยเออนะคะ
นั่นแหละ
โอ้โห เป็นไง สรุปว่ายังไงก็คือเริ่มส่งใหม่วันละ1,000แล้วขอหมูกระทะชุดใหญ่ชุดหนึ่ง
คือฟัง ใช่
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
หรอ
อย่างเงี้ยก็อย่างที่ผมบอกแหละ
เดิมจ่ายเท่าไหร่นะ1,600อันนี้บอก 1,100แต่หมูกระทะชุดละ520
1,600 บาท ใช่
ก็เท่ากับลดลงมา80 บาท
ซึ่งมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว
เออ
ทีนี้
นะคะเขาบอกว่าเงินที่กู้มาส่วนใหญ่เนี่ยคือเอาไปใช้หมุนเวียนในการทำหมูกระทะแล้วก็ใช้จ่ายในบ้านนะบางคนอาจจะบอกว่ากู้มาทำไมล่ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าตอนนี้หมูกระทะมันซบเซาแล้วก็มีการแข่งขันในลักษณะ
ถูกครับ ใช่
การค้าที่ใกล้เคียงกันเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะมากก็กลัวว่าเอ้ยถ้าไม่มีส่งกลัวว่าเดี๋ยวจะยังไงอีกก็เลยก็ต้องยอมให้เขาเอาหมูกระทะไปแทนดอกเบี้ยที่มันขาด
ใช่ ถูกครับ อืม อืมใช่
นะคะเขาบอกเขาคือเขามองอย่างนี้เขาบอกว่าก็รู้แหละว่าตัวเองก็ไปกู้มา
ครับครับ
แต่ถ้ามองสำหรับคนที่มันไม่มีมันก็โหดร้ายเหมือนกันนะอยากจะขอประนอมหนี้และอยากจะส่งคืนเจ้าหนี้แต่ก็ไม่ได้มีเงินก้อนไปคืนเขา
เข้าใจ อืม
แต่ถ้าเกิดนับดอกเบี้ยอย่างเดียวจนถึงวันนี้ตัวเองส่งไปแล้วกว่า150,000 บาท
ใช่ถูกต้องครับ
คือมันทบต้นไปแล้วอ่ะคือต้น 80,000 อ่ะมัน2เท่าไปแล้วอ่ะ
คือมันเกินไปแล้วไง ใช่
จะ2เท่าแล้วอ่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่คุณมนาอ่ะทีเนี้ย คือมันมีช่วงหนึ่งก็ผมว่าหลายท่านก็คงจะสงสัยเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยโอเคคือทางรัฐเองเขาก็มีการเปิดให้ ลงทะเบียนในโครงการตลาดนัดแก้หนี้ใช่ไหมครับตัวของคุณนกเองเนี่ยเขาก็บอกเพิ่มว่าโอเคตอนที่รัฐบาลเนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนในโครงการตลาดนัดแก้หนี้ในช่วงนั้นเนี่ยคือตัวคุณนกเขาให้เหตุผลว่าคือตัวเองก็มีปัญหารุมเร้าอยู่ คิดอะไรไม่ออกจะไปทางไหน จึงพยายามจะหาทางออกเพื่อแก้ไขปัญหาเองจนไม่ได้สนใจข่าวแล้วก็ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ ในส่วนของโครงการแก้หนี้นะครับจนกระทั่งก็พยายามพูดคุยเจรจากับเจ้าหนี้โดยตรงเพื่อขอความเห็นใจผลัดผ่อนเรื่องการจ่ายค่าดอกเบี้ยรายวันแล้วแต่ทางเจ้าหนี้ไม่ยอมก็ยังคงเก็บดอกเบี้ยวันละ 1,000 บาทกับชุดหมูกระทะชุดใหญ่นี่แหละชดเชยกับเงินในส่วนที่ขาดเรื่องนี้ตนยอมรับว่ามีส่วนผิดที่ไปกู้เงินกับเขามาด้วยแต่ตนในฐานะลูกหนี้ก็พยายามส่งดอกเบี้ยมาตลอดไม่เคยขาดแต่ตอนนี้คือปัญหาจ่ายไปต่อไม่ได้จริงๆนะแต่ทางเจ้าหนี้ก็ไม่ได้เห็นใจเก็บดอกเบี้ยเป็นหมูกระทะก็เอาเหมือนไม่ได้ลดหนี้ให้ตนเลยทำให้ตนก็เครียดเหมือนกันคือก็อยากจะหาเงินเนี่ยคือมาปิดแต่ก็ไม่รู้จะหาจากทางไหน
อืม อืม
นะครับเจ้าหนี้ต้องการให้ตนเนี่ยหาเงินต้นมาปิดอย่างเดียวไม่งั้นก็
ไม่ยอม
ไม่ยอมใช่ก็อยากจะขอความเห็นใจเนี่ยแหละเพราะว่าตอนนี้คือมันผมเข้าใจแหละเพราะว่ามันค้าขายไม่ดีอ่ะเหมือนก่อนใช่ไหม
อืม
ถ้ามันเป็นช่วงสมัยก่อนคงไม่น่าจะมีเหตุการณ์นี้ทีนี้มันมีปัญหาจากหลังโควิด -19 มาในช่วงโควิด -19 สิต้องบอกอย่างนี้จนผมว่าไม่ใช่เฉพาะ
อืม ค่ะ
เศรษฐกิจในส่วนธุรกิจแบบนี้หลายๆส่วนอย่างที่เราทราบกันมันก็จะกระทบเยอะเหมือนกันพอสมควรเลย
ซึ่งตอนนี้นะคะทางผู้สื่อข่าวพื้นที่เขาก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือ
นะฮะ ครับครับ ใช่
ในที่นี้คือหมายถึงว่าไกล่เกลี่ยนะ
อืม
ไกล่เกลี่ยนะในส่วนของการลงทะเบียนเนี่ยมันหมดไปแล้วล่ะแต่ว่ามันจะมีช่องทางอะไรยังไงบ้างก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไป
ใช่ครับ